สวัสดีครับวันนี้วันเป็นวันหยุดนะครับ สิบสาม ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็พา มาเที่ยวที่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงท่าเรือกรมเจ้าท่านะครับ เนี่ยตึกตรงนี้สวยงามมากนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปท่าเรือตรงไอคอนสยามนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปถ่ายดูวิวบริเวณชั้นสองนะครับ จุดนี้นะครับเป็นบริเวณกรมเจ้าท่านะครับ หัวอาคารเขาสวยงามนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือของกรมเจ้าท่านะครับ อันนี้พาขึ้นมาชม วิว ด้านบนนะครับ เป็นเรือขนทรายนะครับโอ้โหการจราจรทางน้ำเนี่ยคับคั่งมากนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นท่าเรือของกรมเจ้าท่านะครับ จุดบริเวณนี้นะครับ เป็นวิวชั้นสองบริเวณท่าเรือเนี่ย วิวสวยนะครับ โอ้วันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาการจราจรดูดิ คับคั่งมาก จุดท่าเรือจุดบริเวณตรงนี้นะครับของไอคอนสยามเดี๋ยวเราจะไป ไอคอนสยามมันอยู่คนละฝั่งนะครับ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นตรงท่าเรือ บริเวณตรงจุดนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะข้ามไปนะครับ เรือลากโป๊ะนะครับ โอ้ใช้เรือยนต์สามลำนะครับในการลาก อ่าส่วนลำนี้นะครับลากไปแล้ว นะเนี่ย ลำนี้จะเป็นลำที่คุมท้ายนะครับ คุมทิศทางไม่ให้โป๊ะมันลอยออกนอกทิศทางนะครับ วันนี้โชคดีนะครับแดดไม่ค่อยร้อนฟ้าครึ้มมาใช่ อ่าเป็นอีกหนึ่งวิวนะครับของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อ่ามันจะมีเรือข้ามฟากเห็นไหมครับเนี่ย ข้ามไปข้ามไปข้ามมาของไอคอนสยาม ที่เราจะไปกันนะครับ ระดับของแม่น้ำเจ้าพระยาก็ถือว่า พอประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิวอาคารนี้สวยมากนะครับ เรือยนต์มาแล้วนะครับสามลำ ลากโป๊ะ ลากมาแล้วนะครับเนี่ย เคยถ่ายแต่วิวบนไอคอนสยามให้ดูนะครับ ยังไม่เคยมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ยังไม่ยังไม่เคยพามานะครับ อืม จราจรคับคั่งมาก เรือโป๊ะทั้งนั้นนะครับเนี่ย เรือเรือยนต์นะครับลากโป๊ะนะครับ มีโป๊ะสามโป๊ะนะครับกำลังลากมา แล้วก็มีเห็นไหมครับมีขบวนโป๊ะมาอีกเลย มีประมาณ หนึ่งสอง มาอีกประมาณสองสามขบวนนะครับ แล้วก็จะมีเรือ วิ่งตัดหน้าเลยนะครับ ใช้ความความเร็วไม่ค่อยมากนะครับเรือเรือยนต์เนี่ย สามลำนะครับ กำลังลากมาเลย อืมมีเรือ หวาดเสียวเหมือนกันนะครับเนี่ย วิ่งตัดหน้าเลย แต่ถ้าไม่วิ่งตัดหน้าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะข้ามมายังไงนะครับเพราะว่า เรือเรือโป๊ะเนี่ย ใช้ความเร็วต่ำมากนะครับ แต่ตอนที่ ขับตัดหน้านะครับก็ต้องใช้ความเร็วหน่อยนะครับ ไม่งั้นก็อันตราย อ่า โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูประมาณนี้นะครับ สำหรับวันหยุดวันที่สิบสามตุลานะครับก็มาเที่ยวกรุงเทพนะครับวันนี้ก็ถนนโล่งนะครับ คนส่วนใหญ่น่าจะออกต่างจังหวัดกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ ชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ